สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาลวกผักทำน้ำพริกยำกันนะพวกเธอ น้ำพริกยำ น้ำพริกเหียน หรือว่าน้ำพริกโจรเนาะ เรามาลวกผักกันก่อน อันนี้ก็เรียกถ้าภาษาใต้แกวงบอนหอมนะ หรือว่าไหลบอน ไหลบอนหอม นี่ตอนนี้หยวกหยวกต้นปุด นี่ ผักป่าจ้ะ ต้นปุด ต้นปุด ถ้าใครรู้จักต้นดาหลาเหมือนกันจ้ะ ปุดกับดาหลาตระกูลเดียวกัน อันนี้ใช้ ผักกูดเนาะ มาลวกผักกันเลยสวัสดีค่ะ พบกับช่องสาอาหารใต้ วันนี้มาลวกผัก ลวกผักทำน้ำพริกกันเนาะ ทำน้ำพริกยำกัน น้ำพริกยำหรือว่าน้ำพริกโจเนาะ เดี๋ยวสาทำให้ดูเนาะ ว่าทำแบบไหน เราใส่ผักที่สุกง่ายก่อน เอาตัวนี้ลงก่อนผักกูดจ้ะ แต่ในน้ำในสาใส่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 น้ำมันนะ มีน้ำมันลงนิดหน่อย เวลาลวกผักเนาะ ผักจะได้สวย ผักจะได้สวยจ้า ลวกของสุกง่ายก่อนจ้ะ ลวกของสุกง่ายก่อน ผักกูดนี่ใช้เวลาลวกไม่นาน แต่ไอ้สองอย่างนี้ลวกนาน ลวกนาน ไม่ใช่ลวกกันต้มเลย ต้มให้เปื่อยเลย เปิดน้ำ เปิดน้ำ เปิดน้ำรอไว้ก่อนนะ ไม่ใช่น้ำเย็นหรอก น้ำอุณหภูมิห้องเนี่ยจ้ะ รอผัก เดี๋ยวพอลวกเสร็จก็เอาใส่ในน้ำ สีจะได้สวย สีจะได้สวยจ้า โรยน้ำมัน โรยน้ำมัน การต้ม ต้มผักให้สวยก็ต้องใส่น้ำมันเนาะ ใส่น้ำมันแล้วผักจะสวยค่ะ เวลาเราลวกผักต้มผักต้องการให้สีเขาสวย ใส่น้ำมันลงไปในน้ำน้ำลวกเลยจ้ะ เห็นไหม เขียวขจีเลยจ้า เขียว เดี๋ยวเอาลงในอุณหภูมิน้ำธรรมดาไม่ต้องน้ำเย็น มีน้ำเย็นก็ลงน้ำเย็นสาไม่มีนะ สาไม่ลงทุนถึงสาไปซื้อน้ำแข็งเจ็ดแปดบาทมาทำหรอก ไม่ซื้อ ไม่ ไม่เอาจ้ะ เอาลงธรรมดานี่เลยจ้า มันก็เขียวเหมือนกันเลย เห็นไหมจะเขียวสวยมากอะ ใส่ผักพวกนี้เลย น้ำกำลังเดือดนะ พวกนี้ต้องใช้เวลา ไหลบอนหอม อันนี้ต้น ต้น ต้น ต้นดาหลาหรือว่าต้นปุดนะ เป็น เป็นผักป่า อันนี้ต้องใช้เวลาจ้า เดือดกันยาวๆ ฝาปิดไว้โปรดรอสักครู่นะคะทุกคน เดี๋ยวพาไปทำน้ำพริกยำกันเนาะ ไปดูวิธีทำน้ำพริกยำกันว่าทำแบบไหนเนาะ จะให้จะให้ดูสูตรน้ำพริกยำหรือว่าน้ำพริกโจรอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ นี่แหละจ้าเนี่ยทำน้ำพริกยำสายำกับมือเลยนะ ยำกับมือเลยจ้ะ ลงกับมือเลย ยำเองกินเองนักเลงพอเนาะ มีหอมกระเทียมกะปิน้ำตาลแล้วก็ใช้ส้มจี๊ดนะ แต่ตัวนี้กะปิอย่างดีนะจ้า กะปิอย่างดีจ้ายำไปเลยสี่ห้านิ้วลงไปเลย น้ำพริกยำแล้วกินเอง ทำไงก็ได้ ยำเองกินเองนักเลงพอเด้อ รสชาติได้สารู้สาทำบ่อยเพราะสาจะไม่ชอบตำน้ำพริก เพราะว่าอะไรรู้ป่ะมันเหม็น มันเหม็นพริกขี้หนูสาไม่ชอบชอบยำชอบทำน้ำพริกยำน้ำพริกเยียนมากกว่า ใส่พริกเข้าไปข้างหน้าเนาะ เนี่ยก็เป็นแล้วจ้าน้ำพริกยำของสาอาหารใต้ มาดูกันว่าผักได้ยังสาเปิดน้ำรอไว้แล้วจ้ะ ดูนี่ที่ที่ลวกเมื่อตะกี้นะ เนี่ย การลวกใส่น้ำมัน และผักมันจะสวยอย่างเงี้ยไม่ต้องงอน้ำแข็งเลย ใช้น้ำอุณหภูมิห้องเนี่ยจ้า ไม่มีดำ แต่คุณต้องใส่น้ำมันนะคะน้ำมันพืชที่เราทอดไข่ทอดปลานี่ เช็คผักก่อนเช็คไหลบอนก่อนไอ้นี้ไอ้ไหลบอนนี่ต้องให้เปื่อยไม่เปื่อยปากปิ้นได้เนาะ ไหลบอนอ่ะมันคัน ได้แล้วจ้ะ สวยงามมากสวยไหลบอนเนี้ย สวยมาก เอาลงน้ำเอาลงน้ำอุณหภูมิห้องไอ้พวกนี้มันไม่ดำอยู่แล้วแหละแต่เราก็เอาลงอย่างนั้นแหละเนาะ ให้มัน ให้มัน หยุดการสุกลงเราก็ไม่รู้เนาะ เสร็จแล้วเนี่ยผักที่สาลวกเมื่อตะกี้ น่าทานไหมไปกินข้าวกันค่ะไปกินข้าวกับน้ำพริกยำกันค่ะ มาเลยมากินข้าวค่ะ ยำมาเถอะ โชยนี้นะผักต้มกับน้ำพริกยำนะ ไอ้กับข้าวอื่นกับข้าวเก่า นี่ไง ไอ้นี้ก็ปูผัดพริกไทยดำ ไอ้นี้หน่อไม้ต้ม วันนี้เทสไข่เค็มว่าจะส่งลูกค้าได้หรือยังเทสแล้วจะผ่านผ่านผ่าน ผ่านค่ะ ไข่เค็ม ดาวดูว่าสวยประมาณไหน ทานข้าวกันค่ะทุกคน กินข้าวกันค่ะ น้ำพริกยำ มองก็เห็นนะ กินกับผักลวก มีหน่อไม้ หน่อไม้ต้ม หน่อไม้ต้มกะทิ กินกับน้ำพริกยำแซ่บเวอร์ นี่ไข่เค็มจ้ะ ไข่เค็มทอด อร่อย เทสแล้วผ่าน ผ่านผ่าน กินยาก อืม เค็มอะ เค็มเค็ม อืม เวลากินปอกลอกไอ้นี่ออกก่อน มัน มันเป็น กินถ้ากินก็กินได้ แต่มันเป็นกาก เป็นก้างสาดไม่ชอบ อืม ใช้ทั้งช้อนทั้งมือ ใช้ไข่เค็ม อืม ผักกูดนี่สีแปลกๆ ไม่เอานะ ไม่รู้เมาป่ะ อืม สีมันไม่เหมือนเพื่อนอ่ะ อยู่ไม่เหมือนเพื่อนด้วย เออ พอลวกก็สีเปลี่ยนเลย กินข้าวกับน้ำพริกยำกันพวกเธอ อร่อยมาก อืม ช้อนบ้างมือบ้าง หน่อไม้จิ้มน้ำพริกกะปิ นี่ก็คือ เรียกว่าต้นดารานะ ผักบ้านผักปลอดสารพิษทั้งนั้นเลยวันนี้ อืม ไข่เค็ม ไข่เค็มทำเองนักเลงพอ ทำเองกินเองนักเลงพอนะไข่เค็ม อร่อยมาก อืม เค็มพอดีอะ วันนี้จัดการ ก็มาลูกค้า ลืมกินปูผัดพริกไทยดำโชว์ กล้ามเดี๋ยวก็กินกินแต่เนื้อ ผักไม่กิน ผักในผัดปูอะไม่กิน ต้นหอมพวกนี้จ้ะ ต้นหอมใส่หัวหอมใส่ต้นหอมพวกนี้จ้ะ อืม ทำไมมันอร่อยอย่างนี้ กินไข่เค็ม อ่อนมาก เออไข่เค็มเค็มใช้ได้อะหกวัน อร่อยอะใช้ได้ไว้ไว้ไว้อีกก็จะเค็มเค็มเยอะ ก็ตอกดูไข่แดงกลมนะ ถ้าไข่แดงกลมไม่ใช้ได้อะ ทำรอบเร็วเนาะ เราทำรอบเร็วเจ็ดวันแปดวันกินได้เลยจ้ะไม่ต้องรอนานไม่ต้องรอสิบห้าวัน ข้าวหมดแล้วนะอิ่มแล้วนะ พอแล้ว จะอิ่มผักสาจะกินผักเยอะ ผักกับน้ำพริก ไม่ดำเลย ไม่ดำเลยเห็นไหม ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะ ตั้งแต่ลวกมา ยังอร่อยอันนี้อยู่เลย อร่อยมาก คนกินผักนะว่าอร่อยแต่ถ้าคนไม่กินผักก็ อืมยาวเกินไปอะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ที่มาบ้านสาอาหารใต้นะคะวันนี้มากินข้าวกับน้ำพริก น้ำพริกยำผักลวกกันค่ะไม่หมดไว้กินรอบสองตอนบ่ายเนาะ ขอบคุณมากมากค่ะฝากกดเลิฟกดไลค์กด subscribe สาด้วยนะคะ บ๊ายบาย